รางวัล Hot Girl of the Year สองพันสิบสี่ มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ อุรัสยาสเปอร์บัน ราณีแคมเปญ
ไม่มีใครซื้อ
ดาวิกาโฮเน่ เชอร์มานบุญยศักดิ์ พีชยาวัฒนามนตรี
เอาละค่ะ และผู้ที่จะได้รับรางวัล
ครับ
Hot Girl of the Year สองพันสิบสี่ ได้แก่
น้องยาย่า Urassayas สเปอร์บันครับโอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่คือรางวัล Hot Girl of the Year สองพันสิบสี่ นะครับ
ค่ะ คือดารานักแสดงสาวสวยนะคะ ที่มากล้นไปด้วยความสามารถเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็น hot girl ประจำปีนะคะ เธอฮอตจริงๆ
ใช่ครับก็เป็นสาวสวย Hot Girl ประจำงาน Daradaily The Great Awards ครั้งที่สี่ ครั้งนี้นะครับแสดงความยินดีด้วยกับน้องยาย่า Urassayas สเปอร์บันนะครับ
และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณยศวินยอดเมือง ผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารสื่อโฆษณากลุ่มบริษัททรูเป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องนายยาย่า Urassayas นะคะ ขอเรียนเชิญคุณยศวินค่ะ
และก็ผู้ช่วยขออภัยฮะผู้เชิญถ้วยรางวัลนะครับได้แก่คุณเนสนิสาชนสิวไทยสงฆ์นะครับแล้วก็คุณไบรท์วิชเวทเอื้ออัมพลสองศิลปิน เอ เอฟ จาก True Fantasia ครับ
ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องยาย่านะคะ ให้น้องยาย่ากล่าวความรู้สึกเล็กน้อยค่ะ เชิญค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ Dara Daily มากๆนะคะสำหรับรางวัลนี้ แล้วขาดไม่ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะ ก็รางวัลนี้ขอมอบให้ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมาก
ยินดีด้วยนะครับน้องยาย่าครับ และก็เมื่อสักครู่ขอขอบคุณด้วยนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารสื่อโฆษณากลุ่มบริษัททรูให้เกียรติมอบรางวัลนะครับคุณยศวินยอดเมืองและก็ผู้เชิญรางวัลคุณนิสาชนสิวไทยสงฆ์และคุณวิชเวทเอื้ออำพลจาก เอ เอฟ นะครับเอาละครับมาถึงรางวัลต่อไปรางวัลนี้จะเป็นรางวัลเมื่อสักครู่สำหรับสาวสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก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 คุณหนึ่งพันร้อยนะคะสำหรับโหวตให้ย่านะคะ Hot Girl ปีที่สามก็ขอบคุณมากมากค่ะที่เป็นกำลังใจนะคะทำให้ย่าอยากทำผลงานทุกชิ้นให้ออกมาดีเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูกัน ขอบคุณค่ะรักที่สุดมากๆมาสำหรับกำลังใจ โอเคเจอกันใหม่ในงานหน้านะคะ